สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Amie Srismorn นะคะ วันนี้นะคะก็คือเอมี่ก็จะมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ต่างจากคลิปที่ปกติจะพาไปกินดื่มเที่ยวนะคะ วันนี้เอมี่จะมารีวิวค่ะ เป็นของที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เอมี่รีวิวเป็นอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากสิ่งแรกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สีเขียวๆกระเป๋าสีเขียวๆ BV นะคะ Bottega Veneta นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์แรกที่เรียกว่าเพิ่งเคยซื้อเลยนะคะ มันคือของมันต้องมีจริงๆ อันเนี้ยบอกตรงๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของกระเป๋าเขา ถามว่าเก๋นะคะ เป็นดีไซน์เก๋มากเลยดูที่จับ แต่ข้อเสียนะคะ คือเวลาด้วยความที่ของข้างในมันหนักใช่ไหมเวลาเดินถืออะแล้วมันเจ็บมากเลยมันบาดมากเลยตรงเนี้ยไม่ผ่านนะคะ ดีไซน์ผ่านแต่การใช้งานไม่ผ่านอย่างแรง
No, I don't wanna
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา unboxing กันเลยนะคะว่าด้านในของ BV นี้เป็นอะไรนะคะ แทนนั่นก็คือ รองเท้านั่นเองนะคะ เป็น BV รุ่น Paddle Sandal นะคะ ซึ่งดาราฮอลลีวูดหรือนางแบบนะคะ เขาแบบฮิตกันแล้วแบบเอมี่ก็เล็งมาแล้วก็ดูรีวิวหลายรีวิวแล้วก็เลยแบบต้องไปจัดซะหน่อยนะคะ แต่ตอนแรกน่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าสีอะไรเอามาดูก่อนว่าสีอะไรกันนะคะ ทาดา สีดำนั่นเองนะคะ เราก็เป็นคู่แรกเนาะเราก็อยากสี basic แต่จริงๆอ่ะเอมี่เข้าไปดูเว็บไซต์เอมี่อยากได้สีที่มันเป็นสีเหลืองเลมอน แต่ทีนี้ว่าที่ใน region ของเอมี่อ่ะมันไม่มีนะคะ มันเป็นสีที่ตาม seasonal ของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วในเยอรมันเนี้ยเขาก็โทรเช็คให้แล้วมันก็ยังไม่มีนะคะ ที่มีก็จะเป็นสีนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็นสีฟ้า ฟ้าพาสเทลก็สวยเช่นกันนะคะ นี่นะคะดูนะคะ น่ารักกรุบกรุบนะคะ ใส่สบายมากโดยเฉพาะด้านล่างนี่คือแบบไม่ต้องกลัวว่าเดินไปจะหัวทะลื่นหกล้มอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเคยซื้อแบบรองเท้าแบบนี้หลาย ๆ แบรนด์แล้ว แล้วมันไม่มีตรงนี้ใช่ไหมถ้าไม่ไปเสริมอะหลายครั้งเวลาที่ฝนตกเอมี่ลื่นเกือบเสียชีวิตมานับต่อนับไม่ถ้วนแล้วนะคะท่านผู้ชมเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะน่ารักค่ะ ที่ยุโรปนะคะตอนที่เยอรมันนะคะ ตอนนี้ขายอยู่ประมาณ 680 ยูโรนะคะ นี่ค่ะ เอมี่ว่ามันก็น่ารักดีนะคะ ใส่ใช้งานง่ายอะไรอย่างเงี้ย เป็นหนังแล้วก็เป็นปุ่มๆ แต่ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เขาก็ฮิตกันมากเลยนะคะ อันนั้นเป็นBV Lido เนาะ อันนั้นเอมี่ลองแล้วล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า ยังไม่มั่นเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะใหญ่กว่า มันดูแบบทำให้ดูเท้าแบบ มันใหญ่กว่าเท้ามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้เดี๋ยวในอนาคตอาจจะแบบว่าอาจจะไปลองอีกครั้งแล้วอาจจะชอบก็ได้ ก็มีสิทธิ์เป็นได้เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วในการจะรีวิวของอันต่อมานะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเช่นกันนะคะ นั่นก็คือ ทาดาทาดา louis vitton นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมา unbox พร้อมกันเลยนะคะ ลุ้นๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็ลองแล้วแหละในช็อปนะคะ เป็นรุ่นที่เอมี่เล็งไว้ จะบอกได้เลยว่าเล็งไว้เป็นปีเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ย มันออกมาตั้งแต่ 2018 แล้วแหละช่วงนั้นนะคะ แต่เราก็มีความยับยั้งชั่งใจ เพราะว่าเป็นระยะเวลาประมาณ 10 กว่าปีที่เอมี่ไม่เคยซื้อแบรนด์นี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วก็คือใช้แล้วมีความรู้สึกว่า พอใช้ไปแล้วหนังมันจะชอบกลายเป็นสีดำแล้วเราก็เลยไม่ปลื้ม แล้วก็ เราก็ไม่ใช้แบรนด์นั้นอีกเลย แบรนด์นี้อีกเลยนะคะ แล้วตอนนี้พอรุ่นนี้ออกมาเท่านั้นแหละ ก็เลยคิดนานกว่าจะ ซื้อนะคะ แต่สุดท้ายก็ นะ ก็ต้องแพ้ทางเขา
2 hours later.
โอเค มาดูกันค่ะว่า unboxing louis vitton อันนี้จะเป็นรุ่นไหนนะคะ เริ่มเปิดกล่องมาเลยนะคะ ก็เป็นถุงผ้านะคะ ข้างในนี้ไม่มีอะไรละ นะคะ นั่นก็คือ ทาดา น้อง louis vitton Cannes นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าความต้องการสูงมากในตลาดนะ เพราะว่าไอเนี่ย รออย่างที่บอกว่าศึกษามา2ปีเลยกว่าจะซื้อ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราอยากจะได้หลุยอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอน้องตัวนี้ออกมาน้องกระติบข้าวเหนียวของเราออกมานี่นะคะ ก็มีความรู้สึกเฮ้ยซื้อแล้วมันน่าจะคุ้ม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นสีดำเห็นไหมคะตรงนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อสมัยหลุยสมัยก่อนมันจะเป็นแบบตรงนี้มันจะเป็นเนื้อๆใช่ไหมแล้วแบบใช้ไปนานๆหน่อยมันก็จะออกเป็นแบบดำอะไรเงี้ยจากการใช้งาน เอมี่ก็เลยไม่ค่อยปลื้ม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทำมาแบบ คิดว่าใช้ได้นานอะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะเปิด ความกว้างความสูงของเขานะคะก็จะอยู่นะคะ ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะก็จะมี คู่มือมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสาย นี่นะคะ สายคาดนะคะ ทั้งหมดเป็นอะไหล่ทองหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ยังไม่แกะพลาสติกเลย นะคะ แล้วก็ด้านในมีแม่กุญแจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแม่กุญแจเอาไว้ล็อก คือแบบน้องน่ารักมากคือตอนแรกอะที่เข้าไปในช็อปใช่ไหมคะคือพาเพื่อนไปเพราะเพื่อนน่ะเล็งตัวไอ้ vanity ไว้แล้วเราก็โอเคโอเคเดี๋ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏพอเข้าไปถึงแล้วที่ในโชว์รูมอะมันก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยโชว์อยู่หนึ่งอันตอนแรกเขามีบอกมีหนึ่งอัน เราก็บอกว่าถ้าอยากได้รุ่นนี้เนี่ย มีของไหมอะไรเงี้ยเขาตอนแรกเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยต้องสั่งเขาก็บอกว่าเราก็ถามว่าสั่งนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าประมาณ2 วีคนะคะต้องเข้ามาดูอีกรอบนึงเขาก็พูดอย่างนี้แต่เขาก็ไม่ confirm ว่าจะได้วันไหนอะไรเงี้ยนะคะสุดท้ายไม่รู้เซลล์หายไปไหนตั้งนานนะคะปล่อยให้เรารอแล้วพอเราก็บอกว่าถ้า2 วีคแล้วก็ยังไม่คุณแมงไม่แน่ใจว่าเป็นวันไหนอย่างเงี้ยฉันก็กลัวว่าฉันน่าจะต้องบินกลับประเทศฉันแล้วฉันอาจจะแบบไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย พอเขาก็เดินหายกลับไปพอกลับมานะคะ ผ่านไปประมาณ20 นาทีเขาก็แบบไปหามาเขาบอกว่าอุ้ยพอดีโชคดีร้านเรามี2อันแล้วฉันก็เลยจะแบ่งให้เธออันนึงแล้วอีกอันนึงอ่ะเอาไว้เป็น display ที่ร้านอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยปรากฏว่าอีฉันเป็นคนได้ค่ะได้กระเป๋ามาแทนที่เพื่อนจะได้ไปนะคะเสียตังค์กรุบๆเลยนะคะเอาละค่ะแล้วกลับมารีวิวกันต่อนะคะ ว่ากระเป๋าน้องอันนี้มีความน่าสนใจยังไงจะได้เป็นแบบว่า ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆที่แบบอยากจะไปซื้อแล้วมันคุ้มไหมอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างสายตัวนี้นะคะก็จะประมาณ18.9 นิ้วนะคะ ก็ยาวเช่นเดียวกันแล้วก็ปรับสายได้ด้วยนะคะปรับสายได้สูงสุดถึงประมาณ 20.9 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ นะคะแล้วในส่วนของความยาวของเขานะคะความยาวก็จะอยู่ 5.9 ความยาว น่าจะอันนี้ไหม 5.9 นิ้วนะคะ เอ้ยนี่อันนี้คือความสูงของเขาเนี่ย 6.7 นะคะแล้วก็ความยาว 5.9 แล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ย 5.9 นะคะ 5.9 นิ้ว นี่นะคะน่ารักใส่ของได้เยอะจุเหมือนกันนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาณตอนนี้นะคะช็อปที่เยอรมันขึ้นราคาตอนแรกยังไม่ราคานี้นะคะตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณ 1,930 ยูโรนะคะก็ลองไปคูณเงินไทยกันดูนะคะใครที่สนใจเดี๋ยวจะลองมารีวิวการใช้ให้ดูนะคะว่าสะพายแล้วมันน่ารักแค่ไหนนะคะ ค่ะสำหรับการรีวิวของเอมี่นะคะก็หวังใจว่าจะทำให้เปิดประสบการณ์เปิดโลกทัศน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังชั่งใจอยู่เอ๊ะฉันจะซื้อดีไหมอะไรอย่างนี้หวังว่าคลิปวิดีโอที่เอมี่รีวิวให้ดูนี้จะได้ประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับการรีวิววันนี้นะคะเอมี่ก็ขอตัวไปก่อนละกันไว้โอกาสหน้ามีอะไรมาใหม่ๆก็จะพยายามมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอมี่ลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ